น้องนั่นกี้ให้ได้ป่านนี้ก่อน
ป่านินนี้ป่าซะปะ ถ้าจะมามาเจ้าเจ้าเจ้า
ครับอืม
ไทย
อันนี้ก็แล้วกันพอดีเนาะ
นี่แล้วกันพอดีเจ้า
<laughs> พักเที่ยงเนาะ
<laughs> เจ้ามันเที่ยงละ
ภารกิจเว้ย
ถ้ามาตัวมาตัวตัวลงฟังนี่เด้อฟังนี่มันจะข้ามน้ำหลายตี
ครับ อ๋อถ้าถ้าฟังนี่นี่
ทำน้ำ
ครับ
ข้ามข้ามน้ำอยู่แต่เหมาะกว่าตรงฟังนี่
อ๋อเดินข้ามได้อยู่อันนี้
เจ้า
อ๋อครับ
มันเป็นห้องเป็นเวิ้งเว้นยัง
แต่มันจะดีกว่า
ครับ
ก็
มาเจ้าเจ้ามามาล้อมือเปิดเลย
รถไป บ้านสันขวางว่านี่นะ
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้หลังจากที่ผมได้เอานมผงเป็นนมงัวนะฮะเพื่อให้พี่หนูตีอัน ปีบุ๋มนะฮะ ปีจตุพรเปิ่นอันช่วยอุปการะน้องฟ้ากับน้องดินด้วยการให้ผมเป็นสะพานบุญเอา ซื้อนมมาให้ ควายทั้งสองตัวเอาไว้กินนะฮะ ผมก็เลยแวะมาแอล อ่าเป็นเรียกว่าของไส้ไก่ก็ตัวนี้
อากา
อันไทยอันน่ะ
เออ แล้วก็หันหมูพ่อแม่พี่น้องเปิ้นมาตั้งจำกันเนี่ยได้ป่านักเลยนี่ได้ได้ป่าอย่างพองครับนี่
มีป่าสลิดเจ้ามีป่าดุก
อื
มีป่า
มสเด็จ
สะเด็ดตาเหลียงส่วนมากจะป่าสลิดเจ้า
อ๋อ นี่เป็นป่าเมียงของเขาเลยเนาะ
ป่าเมียงเจ้า
อ๋อกินกินอาหารธรรมชาติเลยครับเนาะ
ป่าเมียงเมียง เจ้าธรรมชาติเขา
นี่ป่าดุก นี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ปีมาตั้งแต่เจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมง <laughs>
<laughs> วันผูกยังมาเจ้าผมน้อย
เอาวันพูดมาแฮมแหละอ๋อพี่จื้ออย่างครับพี่
ครับ อ่าพี่คมกับไอ้เวียนเจ้า
อ่าอยู่บ้าน
มาจังหนองเจ้า
บ้านตั้งหนองอ่านั่นนี่ครับเส้นเส้นนี่มีคนตอดแหนักอยู่กันเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้ามีหิมอยู่เจ้าไหนนะเยอะแยะเลยเจ้า
อ๋อครับโอ้นี่ ได้หลายโลเหมือนกันนะนี่เนาะ
เจ้าเจ้าไหลโหล
ไก่ก็บ่ได้โจรหากินตอนแหนี่ก็กะ อ่า
<laughs> อันนี้คือตัดพ่อเห็นน้อยนะปกตินี่อยู่บอนไกลเหมือนกันนี่ <laughs>
นะ
นี่แหละเป็นเนี่ยคือคนได้ทำมาหากินห้องไปอยู่กับบอนไกลนี่ผมได้กินปลานะ
ได้กินปลาเนาะ
ครับขอบคุณเจ้านะครับผม
เจา
หนีไป้ไกลบ่ได้ละ
อ่า นี่ครับ
โลกกันนัก
เดี๋ยวผมจะลองเดินเลาะเข้าไปทางไหนพอ
เจ้าเจ้า
บะไก่เขาก้า
ไปเลย
ฮะ
ทำบะไก่เขาก้านั่น
มันจะมีสองครับเพื่อนเนาะไอ้เนาะสองครับสามครับเดินไปเลยเจ้าถ่ายมีคนอยู่ไหนให้มีอยู่
เออก็แอวไปมันถึง
อ๋อครับ
เจ้า ไปเลย
อ่า
อันนี้เป็นลงยูทูบอย่างนี้
ครับช่อง G Folk Sport ครับ
G Folk Sport
ครับ
โอเคครับ
<laughs> ถ้าไปดูในเพจกับเพจ G Folk ก็ได้ครับ G G จุด
G Folk
F O L K
ครับผม
ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลอง เดินเข้าไป เส้นไหนสักหน่อยครับ ตามคำบอกมันว่าฟังนี่จะโอเคกว่านะ ถ้าไปฟังปุ่นมันจะข้ามน้ำไหลขยักเนาะ นี่ ก็ถือว่าได้โอ้โหยกพอเมื่อกี้นี่น่าจะ เกินห้าโลแล้วครับ นักอะไรอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใจ หากินในช่วงนี้นะฮะ ก็มีทั้งตั้งจำตอดแห ได้นักก็ครับ
ได้น้อยเดียวเจ้า
ได้น้อยแล้วได้เข้าไปทางไหนพองหรือยังนี่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วแหละ ครับ ก็ ผมก็กะว่าจริงๆแล้วอันเอา นมมาฮื้อน้องฟ้ากับน้องดินแล้วก็คิดว่าจะกลับไปเตรียมตัวไปรีดกิ่งไข่นะฮะ บังเอิญว่าเห็น อ่าชาวบ้านเพิ่นหากินกันอยู่ แล้วก็ เอ้า แล้วตังนี้ต้องเดินข้ามแล้วเหรอเนี่ยถึง อันนี้ต้องเดินข้ามเลยครับนี่ โอ้ด้านแรก <laughs> โด ตอนเนี้ยแหละ
ตอนนี้ลุยเลย
โอ้ด้านแรกผมจะ ถ้าใครได้ภาพการหากินนี่ผมต้องข้ามมันกันนี่ <laughs>
นี่ปีกนะ
ฮะ ทอดใจก่อนนี่ก้า
ถ้าทอดอย่างไปเลย
นี่ครับผมก็เตรียมตัวมาอยู่นะเพียงแต่ว่า มันลึกก็แม่ มาแหละโอเคพอไหวอยู่เพราะว่าผมสะพายเป้กับกล้องไง อ่า ฮะ จะไปคู่กันเนี่ย <laughs> เอาครับวันวัดหมอกน่องนี่ก็หมอกน่อง นี่ครับประมาณแค่ประมาณนี้ครับ โอ้มันเริ่มขึ้นเขาแล้วนะน้องนะ โอ้นี่เริ่มขาแล้วเด้อ <laughs> อ่า
มาตั้งเพศหน่อยก็
ฮะ
มาตั้งเพศหน่อย ตื่นหน่อยมาตั้งเพศ
ตั้งเพ่ ตั้งขวามือผมนี่นะ
แล้วก็ลายปุ่นลายปุ่นลายไส้มือ
อ๋อซ้ายมือซ้ายมือ อ๋อเป็นหู้ห้อมเนาะ เป็นเตี้ยวมันเป็นหู้ห้อมโอเค นี่ครับหน้าขาครับโอเคครับ อ่าถ้าเดินบ่ถือกล้องนี่ผมบอกห่วงก็ได้ครับพอดีผมห่วงกล้องกับของที่ผมสปายเป้มาตั้งหลัง โอเคครับด้านแรกเอาไปต่อได้ขอบคุณครับ
โอ้มีด้านสองด้านสาม
<laughs> มีสามด้านแหละ หลายอยู่ <laughs> โอเคครับอ่ะตอนนี้ครับ ก็ถือว่าเปียกถึงหน้าขาก็ เดินต่อได้ครับ เส้นทางนี้ผมคิดว่าจะมาสำรวจหลายครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาสำรวจเมื่อแล้วนะฮะ ก็ ถือโอกาสเดินไปพอเป็นหินสักหน่อยนะฮะ ไหนๆก็ลุยเปียกนะก็ถือว่า จำเป็นต้องเดินต่อครับ ส่วนด้านซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็น ปลาไข่นะครับ เป็นปลาไข่ ตอนนี้ปลาไข่ก็มีน้ำขังอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องมารอดูว่าช่วง มีนาเมษานะฮะ พฤษภาหน้ามันจะแห้งไปนักกว่านี้ก็นะฮะ น่าจะเป็น พื้นที่ที่เจ้าบ้าน มาหากินกันนักที่สุดแล้วครับสำหรับของสำหรับคลองไส้ไก่เส้นนี้นะฮะ <sighs> ที่ผมถอนหายใจนี่คือผมมาเจอด่านที่สองแล้วครับ ผมต้องดูห้อมกัน เพราะผมบอกห้อมไหนตื้นห้อมไหนลึก ต้องดูทางทางเดินทั้งนี้น่าจะ พอเห็นรอยเท้าคน น่าจะเป็นห้อมตี ใจเตียวกันอยู่ จำเป็นนะครับ โอ้ โอเคครับ ไปต่อ บ้านตั้งหนองก็มาหาเพ่เหมือนกันนะฮะ ได้ก็ครับ กำลังมา <laughs> กำลังหามาเอง เปิดมากันตอนเจ้าได้ไปหลายโลแล้ว
เขายักขายไปว่า
ครับ
ไปหลักขายอยู่
กินข้าวเอาแห้งก่อนนะครับเนาะ
อยู่ไหนวะนะ
อันนี้ตอดแหก็ว่าตั้งจำ
ตอนแห
ตอดแหแล้วครับอ๋อ บ้านไหนครับนี่
สีถ้อย
อ๋ออยู่ที่ท้อยเฮานี่กันเนาะ นี่ครับ
มึงเปิ่นไปเอาพุ่นเนาะจอพุ่น จอไหนวะนะ
ตรงไหนวะนะ ครับ ตอนนี้ผมผ่านมาสองด้านนะครับนี่น่าจะถึงด้านที่สามแล้วผมว่า เป็นว่าตั้งในนี่น่าจะมีแหมหลายคนอยู่นะที่มาหากินตอดแห เข้าไปพอตั้งในสักหน่อยครับ เราเดินตามห้อมกัน ผมเห็นห้อยเท้าคนลงแถวๆนี้ผมก็เดินตามแล้วครับ น่าจะแถวนี้นะมั้ง กีบน้อย นะครับลองลงครับ โอเค อืมบริเวณนี้ นกน่า จะมีอยู่นะฮะ มีไม่ใช่น่าจะมีมันมีอยู่แล้วครับในป่าไข่นี่นกเยอะมากครับ แต่ว่ามันจะมีนกอะไรอย่างของตะอันนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะฮะ ช่วงน้ำแห้ง เดี๋ยวนี้แหมน้อยถ้าพอจะเดินเข้าไปในป่าไข่ได้ ก็ต้องรอครับประมาณแหมสักประมาณเดือนสองเดือน ผมอาอาจจะทำคลิปในการสำรวจป่าไข่ตั้งใน ใจกลางของป่าไข่ในหนองเล็งทรายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูกันก็ได้ครับ ก็ถือว่าอัปเดตทุกๆปีว่าแต่ละปีที่ผม มาอยู่บ้านนี่ได้สองปีนี่ผมก็ได้ไปสำรวจในกลางหนองหลายครั้งเหมือนกันนะในช่วงที่น้ำมันแห้งนะฮะ โดยเฉพาะช่วงที่ผมไป เก็บเปลือกหอยโข่งในปีแรกๆนะครับเนาะก็ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ได้เดิน สำรวจหนองที่ที่สุดแล้วนะฮะ แต่ปีนี้นี่ยังไม่ได้เดินเตี่ยครับ เพราะว่าปีนี้น้ำหนัก อืม กำลังดึงแห่ขึ้นพอดี ได้มันได้มันหุ่นนี่ได้นักกว่าครับเนี่ย
น้อยๆเดียวครับ
<laughs> มาเมื่อไรยังเหรอ
มาตะกำนะครับ
ครับอ๋อแต่ก็ได้พองแล้วเหรอไหนเนี่ยกะนี่มาดูผลงานสักหน่อยก่อนป่ามีนักก็ช่วงนี้
มาคู่นะครับ พอได้กันอยู่นะ
พอได้อยู่เนาะอ๋อนี่ครับปลาสลิดนักเหมือนกันเนาะส่วนมากเป็นปลาสลิดเมียงเขาเจ็บกล้องให้หน่อยเดี๋ยวเสียงเปิ่นลุดมืออย่างเงี้ยได้นะ <laughs> โอเคครับอ่าขอบคุณครับตั้งไหนตอนอยู่หลายคนอยู่กันมีอยู่อืมนี่มาตอดกวนกันครับนี่
กำลังหามา <laughs> นี่ครับ
กำลังหามาอืมจามแห่ไม้กันนี่สภาพยังไม่ซ่องอยู่เนาะแห่เนาะโอเคครับขอบคุณครับเราลองเดินไปดูต่อครับนี่จะเป็นห้องทางเดินเรือนะฮะมันส่วนมากที่เป็นห้องน้ำที่ผมเดินข้ามมานี่มันจะเป็นห้องทางผ่านเรือผ่านจากห้องปุ๊บเข้าไปในป่าไข่มันจะมีห้องเรืออยู่ครับนี่ฮะถ้าเป็นหน้าน้ำนี่ก็สามารถพายเรือหากินไซไซหาปูหาปลาในเกาะป่าไข่ได้นะแต่จะต้องเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่นะฮะคนในพื้นที่ถึงจะเข้าไปได้นะถ้าอันนี้หลงแน่นอนครับผมเพราะถ้าเข้าไปในกลางป่าไข่แล้วมันจะหลงครับเพื่อนผมหลายๆคนก็ถามเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วหนองเล็งทรายนี่มันมันมีปลาไข่อยู่ตรงไหนเพราะว่าเวลาขี่รถอยู่บริเวณรอบนอกนี่เขาจะพอบ่หันปลาไข่ครับเพราะว่าอ่า ลักษณะของหนองเล็งทรายมันจะเป็นแอ่งกระทะปลาไข่จะอยู่ใต้ท้องกระอ่าของกระทะนะฮะ เวลาเขาขี่รถอยู่รอบบนนี่มันจะมองข้ามผ่านทะลุไปแหมฟังเลย หรือบางทีคนเขามันก็ไปสะดุดตรงนู้นครับภูเขาฝั่งหนึ่งไปแหมฝั่งหนึ่งก็เลยบอกว่าปลาไข่มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ได้ก็ครับ ได้ก็
เออน้อยๆ
ได้น้อย <laughs> นี่
ปลาสลัด
<laughs>
เนี่ยได้น่ะแหนะครับ
ฮะ
นี่ไงเด้
โอ้ผมมาถ่ายคลิปได้มาพอว่าเป็นหากินกันจะได้มันเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ นี่ ปลาสลากปลายัง ปลาดุกปลาหลิมได้พ้องก็บ่
มาได้อะได้กับปลาเนี่ยปลา ปลาตะเหลียง
อ๋อปลาตัวน้อยนะปลาตัวใหญ่มันใครได้เนาะ
ปลาสลัดนี่กับปลาขาวน้อย
อ๋อครับ อืมครับอ่าไปต่อครับ อ่าเริ่มมีคนตอดแหกันนักขึ้นนักขึ้นนะครับเริ่มปะนักละ น่าจะเป็นจุด ใจกลางมูนี่น่าจะมีป่าอยู่นักอยู่นะฮะ ก็วิถีชาวบ้านครับตอนนี้ แต่ละคนก็ต้องดิ้นรนหาพื้นที่ที่ต้องมาเสาะป่ากันนะ ได้ก็พ่อ สักข่าวไหม <laughs> จะปีกแล้วครับ จะปีกแล้วครับ ขึ้นบนแล้วแหละ <laughs> ได้นักก็ป่า นะกำถุงโชว์แล้วนะป่ะ อ๋อเป็นกระสอบเกินกระสอบเลยเนาะ มันถึงอยู่ เกือบเกินอะได้
แหตัว
โอเคด้วย <laughs> โอเคครับ อืมนี่ฮะ ระบบนิเวศในป่าไข่ ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับใน ส่วนใจกลางของ หนองเล็งทรายนะฮะมีต้นไข่นักแล้วก็มีนกอาศัยอยู่เยอะอยู่แล้วก็ พืชน้ำต่างๆก็ยังรู้สึกว่าดู เขียวชอุ่มอยู่นะฮะยัง ยังดูเหมือนมีความสมบูรณ์นะเยอะอยู่ ป่าที่อยู่อันในของหมู่นี้นะฮะก็จะเป็น ป่าที่ขึ้นมาหากินในป่าไข่ในช่วงที่น้ำท่วม นะฮะมากินพืชกินสัตว์ในนี้นะฮะหลังจากนั้นพอ น้ำลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะว่ายลงมาอยู่ในน้ำลึก ก็เนี่ยคือชาวบ้านได้หากินกันก็คือจังหวะที่ช่วงน้ำลดก็จะเป็นช่วงที่หากินกันได้ แล้วก็ถ้าน้ำขึ้นนะฮะมันก็จะขึ้นมา หากินทางบนนะฮะ ก็เป็นระบบนิเวศที่สามารถ สร้าง อาหารนะฮะสร้างห่วงโซ่อาหารให้กับอันธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับหนองเลงทรายของเรา ก็จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายหรือว่าจะเป็นตัวผมเองที่มาช่วยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายได้ พยายามช่วยกันอนุรักษ์อ่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นไข่นะฮะ ต้นบัวหรือว่าจะเป็นเรื่องของนกนะฮะธรรมชาติที่อยู่ในหนองก็ มันมีความสำคัญกับอันความเป็นอยู่ของชาวบ้านและก็วิถีชีวิตเป็นตัวนะ เป็นหน้าที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายหลักๆแล้วก็จะช่วยดูแลตรงนี้ตัวแต่ เพิ่นมีกำลังน้อยนะฮะเพิ่นกำลังคนเพิ่นน้อยถ้าหมู่เฮาชาวบ้านนะฮะอย่างผมนี่ก็ถือว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะ ถ้าบ่เข้ามาช่วยบ่ยื่นมือเข้ามาช่วยมาเป็นหูเป็นตาหรือเป็นกำลังเสริมให้เพิ่นนะเพิ่นก็คงจะดูแลทรัพยากรของเราได้ยากมากครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนมาเป็นจิตอาสาหรือว่าจะเป็น ทางใดทางหนึ่งในการช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังเสริมให้กับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายก็ พยายามติดตามข่าวในช่อง G.Folk ของเราแล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีกิจกรรมอย่างดีๆนะฮะถ้าใครพอมี การช่วยเหลือช่วยเหลือกันได้ก็ อยากจะให้ช่วยตัวนะฮะ อย่างเช่นตอนนี้ครับสภาพ ป่าตรงนี้ตอนหน้าแล้งมันจะโดนไฟไหม้นะฮะ ก็จะเป็นผลพวงจากการหากินของชาวบ้านผิดวิธีนะฮะอาจจะเป็นการเผาเอาผึ้งหรือว่าจุดไฟเผา เนี่ยให้เกิดเห็ดขึ้นมาผมก็บ่ฮู้เหมือนกันฮะเพราะ ต้นไข่บางชนิดถ้าเกิดมี การเผาเข้าไปนะเวลาถึงเวลามันจะมีเห็ดขึ้นนะฮะ ก็อาจจะส่งผลกระทบหลายๆด้านนะฮะบางทีเราไปมองด้านเดียวก็ ก็ช่วยกันระมัดระวังตัวนะฮะข้อมูลหมู่นี้นะครับเนาะ อ่าถ้าจะได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วก็ ติดไว้นะฮะถ้าน้ำแห้งมาได้พอจะเดินสำรวจทางในได้ผมก็จะพยายามทำคลิปวิดีโอที่ ไปดูใจกลางป่าไข่ ให้ท่านผู้ชมได้หันสภาพจริงๆว่าทางในมันเป็นจะได้ผ่องนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ